สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 1599 กะโหลก ด้วยตัวตนสถานะและการฝึกฝนของเจ้าชายหินทองคำเขาจึงเห็นความงามทุกประเภท เหตุผลที่เขาพยายามอย่างหนักในการไล่ตามนางฟ้าไปหัว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นและถูกสะกดจิต แต่ที่สำคัญกว่านั้น นางฟ้าไปหัวไม่เพียงแต่สวยเท่านั้น นางยังเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่จากโลกพันเกสรอีกด้วย นางมีคุณสมบัติที่จะเป็นเทพเจ้า และได้รับการสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากเทพธิดาดอกลำโพง นางมีความสามารถที่น่าทึ่งในการทำให้โอสถศักดิ์สิทธิ์เติบโตเร็วขึ้น10 เท่า องค์ชายหินทองคำเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของเผ่าหินทองคำ เขาเป็นหลานของเทพบุตรของมหาเซียนและมีสถานะที่สูงมาก อย่างไรก็ตามสายเลือดของเผ่าหินทองคำนั้นแข็งแกร่งมากมีเทพและเจ้าชายที่แข็งแกร่งมากมาย มีไม่กี่คนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเขา ถ้าเขาสามารถจีบนางฟ้าไปหัวได้เขาก็สามารถให้ปู่ของเขาเทพเจ้าให้ความสำคัญกับเขาได้ เขาจะได้รับทรัพยากรมากขึ้นและเหนือกว่าผู้อื่นเพื่อเป็นผู้ปกครองของเผ่าหินทองคำในอนาคต เขาสามารถปรับปรุงสถานะของเขาได้โดยการครอบครองภรรยาที่มีอำนาจเท่านั้น แต่หลังจากการไล่ตามจีบหลายปีนับไม่ถ้วนทุกสิ่งก็ถูกทำลายลงในพริบตา ความคิดหลายร้อยแวบผ่านความคิดขององค์ชายหินทองคำ ทันใดนั้นเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ และสีหน้าประหลาดใจอย่างน่ายินดีปรากฏขึ้นในใบหน้าของเขา โอ้เป็นท่านนั่นเอง ดีจริงๆตอนนี้โล่งใจแล้ว ข้าวางแผนจะใช้หินเซียนทั้งหมดของข้าเพื่อช่วยราชายาวิญญาณและนำนางกลับไปที่วังร้อยดอกไม้ <laughs> ดูเหมือนตอนนี้จะไม่จำเป็นแล้ว โอ้งั้นเหรอ เจ้าจะพาพี่สาวของข้ากลับไปจริงๆเหรอ จี้ฟานซินถาม แน่นอน องค์ชายหินทองคำตอบอย่างจริงจัง ข้ารู้แต่แรกแล้วว่านางมันเหมือนพี่สาวของท่าน ข้าจะช่วยนางแม้ว่าข้าจะต้องเสียสละชีวิตก็ตาม อันที่จริงเขาต้องการซื้อราชายาวิญญาณเพราะเขาไม่สามารถจีบจี้ฟานซินได้และต้องการใช้นางแทนจี้ฟานซินเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของเขา เขาไม่เคยคิดจะนำราชายาวิญญาณไปที่ตำหนักร้อยดอกไม้เพื่อเข้าหาจี้ฟานซิน ไม่เพียงแต่ทำให้ตำหนักหยินหยางขุ่นเคืองเท่านั้นการที่เขาไปยังสถานที่นั้นอาจจะสร้างความประทับใจที่ไม่ดีให้กับจี้ฟานซิน เขาจะไม่ได้อะไร ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดอย่างนั้น จี้ฟานซินไม่เชื่อเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นางพูดอย่างเย็นชา แต่ ข้าได้ยินมาก่อนว่าเจ้าเป็นแขกประจำของตำหนักหยินหยางนี่ องค์ชายหินทองคำพูดไม่ออกเขาไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ศิษย์พี่หญิงของข้าหายไปหลายเดือน เจ้าไม่ใช่เพิ่งจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะทำไมเจ้าไม่ช่วยนางก่อนและทำไมเจ้าไม่บอกข้าและปล่อยให้นางถูกทรมานไปเวลานานน่ะ ในที่สุดองค์ชายหินทองคำก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถหลอกจี้ฟานซินได้ต่อไป ดังนั้นเขาจึงหยุดเสแสร้ง ในเมื่อเจ้าเนรคุณ ดังนั้นข้าจะไม่มีอะไรจะพูดอีก แต่ถ้าข่าวแพร่ออกไปว่าจะบุกเข้าไปตำหนักหยินหยางพร้อมกับจางลั่วเฉิน ข้าเกรงว่าวังร้อยดอกไม้และโลกพันเกสรจะอยู่ไม่สงบ คำพูดของเขาถือเป็นการคุกคามอย่างหนัก องค์ชายหินทองคำไม่โง่ที่จะก้าวร้าวขนาดนี้ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้เขาเดาตัวตนของจางลั่วเฉินได้แล้ว ในระดับขององค์ชายหินทองคำและจี้ฟานซินพวกเขารู้ความลับบางอย่างอย่างชัดเจนพวกเขารู้ว่าจางลั่วเฉินเป็นบุคคลที่มีปัญหาและศัตรูของเขาก็น่ากลัวใครก็ตามที่เข้าใกล้เขามากเกินไปจะนำโชคร้ายมาสู่ตัวเอง องค์ชายหินทองคำต้องการคุกคามจี้ฟานซินด้วยสิ่งนี้เขาอาจจะใช้สิ่งนี้กลับบ้านไปพร้อมกับความงามก็ได้ จี้ฟานซินเงียบลง นางศึกษาองค์ชายหินทองคำที่ลอยอยู่ในอากาศ เจ้าชายหินทองคำเขามั่นใจครึ่งหนึ่งว่าจี้ฟานซินจะยอมแพ้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาได้รับคือเจตนาฆ่าอย่างท่วมท้นพลังสมาธิที่แข็งแกร่งพุ่งเข้ามาหาเขาเป็นคลื่น ไม่นะจี้ฟานซินต้องการฆ่าข้า เจ้าชายหินทองคำกระพือปีกหนีไปอย่างรวดเร็วราวกับแสงสีทอง เขาเร็วมากแต่จี้ฟานซินเร็วกว่า นางโจมตีด้วยอาวุธเซียนหมื่นอัคระ แสงเซียนสามชั้นหลั่งออกมา พวกมันเป็นสีม่วงเขียวและน้ำเงิน และห่อหุ้มอาวุธเซียนเหมือนเปลวไฟสามประเภท พลังที่แผ่ออกมาจากอาวุธทำให้อากาศหนักขึ้น10,000 เท่า แม้แต่จางลั่วเฉินก็ไม่สามารถหายใจได้จากน้ำหนัก การฝึกฝนที่น่ากลัวเช่นนี้นางกระตุ้นพลังเหยาที่3ที่สมบูรณ์แบบของอาวุธเซียนหมื่นอัคระได้ทันที ตอนนี้จางลั่วเฉินเข้าใจความสามารถของจี้ฟานซินอย่างลึกซึ้งมากขึ้นแล้ว ท้ายที่สุดด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของจางลั่วเฉิน เขาต้องใช้เวลาครึ่งลมหายใจ เพื่อกระตุ้นใช้งานพลังอัคระหมื่นตัวของกระบี่โบราณเฉินหยวน ถ้าเขาต้องการกระตุ้นพลังของอัคระ20,000 ตัวเขาต้องใช้เวลานับ10ลมหายใจ แล้วใครจะให้เขาสะสมพลัง10ลมหายใจในการต่อสู้กันล่ะ ถ้าจางลั่วเฉินต้องใช้เวลาครึ่งลมหายใจในการกระตุ้นพลังของอัคระหมื่นตัวแรก เขาจะต้องคว้าทุกโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่จี้ฟานซินได้กระตุ้นพลังของ30,000อัคระทันที การฝึกฝนของจางลั่วเฉินไม่มีอะไรเทียบกับนางได้เลย เจ้าปลดปล่อยพลังของเหยาที่3นี่อย่างรวดเร็วถึงขนาดนี้ได้ยังไง การแสดงออกขององค์ชายหินทองคำเปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนหน้านี้เขารู้อยู่แล้วว่าจี้ฟานซินนั้นแข็งแกร่งมากแต่เขาไม่คิดว่านางจะมีพลังที่น่าตกใจขนาดนี้นางแข็งแกร่งกว่าเขามากถ้าเขารู้เขาคงไม่ขู่นางหรอกด้วยสิ่งที่เขาเคยทำกับนางมาก่อนเขาจะไม่เดือดร้อนถ้าเขาแสร้งทำเป็นไม่รู้ตัวตนของจางลั่วเฉินแต่ก็สายไปเสร็จแล้ว เจ้าชายหินทองคำหยิบอาวุธเซียนหมื่นนคระลูกวงแหวนออกมาและเปิดใช้งานพลังอย่างที่สองที่สมบูรณ์ เขาต้องการสกัดกั้นอาวุธเซียนรูปปิ่นปักผมสีทองที่บินมาจากด้านหลัง ตุ้ม ทันทีที่พวกเขาสัมผัส อาวุธรูปวงแหวนของเจ้าชายหินทองคำถูกส่งออกไป มือของเขาถูกพลังเซียนของปิ่นปักผมฉีกเป็นชิ้นๆและเลือดก็สาดกระเซ็น ปิ่นปักผมกระแทกเข้ากับหน้าอกของเจ้าชายหินทองคำเสียงดังตุ้ม ขณะที่เขากำลังจะถูกฆ่า ลวดลายศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นบนผิวหนังของเขาและขัดขวางปิ่นปักผมสีทอง เขาถูกส่งกระเด็นลอยออกไปและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ข้ามีอักขระเทพที่สลักอยู่บนร่างกายของข้าสามารถปกป้องข้าได้เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ ถ้าข้าหนีไปได้ก็ถึงคราวที่เจ้าจะต้องมาขอร้องข้าแล้ว <laughs> เจ้าชายหินทองคำรออย่างบ้าคลั่งเขากางปีกออกอีกครั้งและหนีไปในระยะไกล สุบ ทันใดนั้นแสงแห่งสวรรค์ที่เจิดจ้าก็ส่องสว่างไปรอบๆและทำให้ดวงตาของเจ้าชายหินทองคำมืดบอด เลือดไหลออกมาจากดวงตาของเขา ความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวเริ่มแผดเผาปราณเซียนในอากาศ ด้วยความเจ็บปวดในดวงตาของเขาเขามองลงไปก็เห็นว่ามีดอกบัวเพลิงขนาดใหญ่บานอยู่ข้างใต้เขา นี่คือร่างจริงของจี้ฟันซินอย่างนั้นเหรอ ดอกบัวสะท้อนจักรวาล ด้วยความกลัวเขาบินด้วยความเร็วสูงสุด แม้ว่าเขาจะบินไปได้ไกลและอาจบินออกจากภูเขานครแห่งสวรรค์ บัวเพลิงก็ยังไม่หายไป ดูเหมือนไร้ขอบเขตและทอดยาวไปสุดขอบฟ้าเขาไม่สามารถหลบหนีได้เลย ในเวลาต่อมา ลวดลายศักดิ์สิทธิ์บนตัวของเขาก็จางหายไปจากเปลวเพลิงของดอกบัวเพลิง สุดท้ายก็หายไปปิดทิ้ง หากปราศจากการปกป้องจากอักขระอันศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจี้ฟานซินอีกต่อไป ดอกบัวสะท้อนจักรวาลสั่นเบาๆและพลังที่ปล่อยออกมาก็ฉีกเจ้าชายหินทองคำเป็นชิ้นๆ จนเขากลายเป็นฝนเลือด หลังจากนั้นจี้ฟานซินก็โล่งใจเล็กน้อยนางมองไปที่จางลั่วเฉิน แต่ไม่มีร่องรอยของเขาอีกต่อไป ขณะที่นางกำลังต่อสู้กับเจ้าชายหินทองคำ จางลั่วเฉินได้ใช้รอยแยกมิติเพื่อเจาะผนึกที่นี่เขาหลบหนีและออกไปจากสถานที่นี้ เห็นได้ชัดว่าสมบัติที่เจ้าชายหินทองคำใช้ในการปิดผนึกพื้นที่นั้นอ่อนแอกว่าโดมแก้วผนึกสวรรค์มากจางลั่วเฉินจึงเลือกที่จะจากไปทันทีเพราะจี้ฟานซินอาจฆ่าเขาด้วย นางทำได้เพียงตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดด้วยการฆ่าจางลั่วเฉินและป้องกันไม่ให้เขาใช้สิ่งนี้คุกคามนางในอนาคต จี้ฟานซินไม่ใช่คนใจร้ายแต่จางลั่วเฉินต้องระวังเขาปล่อยให้นางกุมชะตากรรมของเขาไม่ได้ หลังจากจี้ฟานซินจากไป ในที่สุดจางลั่วเฉินก็วนเป็นวงกลมและกลับไปยังบริเวณโดยรอบของตำหนักหยินหยาง ตำหนักหยินหยางแข็งแกร่งมากนะ โดยค่ายกลที่หนาแน่นและผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งมากมายแต่ข้าโจมตีมันด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันข้าอาจตายได้ข้าควรรอจนกว่าจะถึงขั้นราชาเซียนทำความเข้าใจภาพทั้งสามในพระราชวังเทพเป็นความจริง และเตรียมพร้อมให้ดีกว่านี้ก่อนที่จะต่อสู้กับผู้ฝึกฝนชั้นนำของสายปีศาจ จางลั่วเฉินจะต้องโจมตีวังหยินหยางไม่ช้าก็เร็ว แต่เขามีชีวิตเดียวดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวัง จางลั่วเฉินเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขา เขาสวมชุดคลุมสีดำหลวมๆและเดินไปที่ตำหนักหยินหยาง เขาเตรียมนำเสี่ยวเฮยออกมา และออกมาจากตลาดเซียนนครแห่งสวรรค์ทันที กลับไปที่โรงฝึกผากระจกน้ำหอม ก่อนที่เขาจะไปถึงประตู เขายังคงยืนอยู่กลางถนน เมื่อมีเงาสีดำพุ่งออกมาจากประตู มันคือเสี่ยวเฮย เฮ้ย เสี่ยวเฮย เจ้าออกมาได้ยังไงจางลั่วเฉินเรียกเสี่ยวเฮยด้วยพลังสมาธิ เสี่ยวเฮยจำจางลั่วเฉินในชุดคลุมสีดำหลวมๆได้ และรู้สึกดีใจขึ้นมาทันที จางลั่วเฉินมากับข้าตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย มันพูดอย่างเร่งรีบ เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลย จางลั่วเฉินรู้สึกว่าเสี่ยวเฮยผิดปกติ ตามข้าออกมาจากตลาดเซียนนครแห่งสวรรค์เร็ว และข้าจะบอกเจ้า ด้วยความกลัวว่าจางลั่วเฉินจะอยู่ที่นี่ เสี่ยวเฮยจึงยื่นขนนกสีดำออก และผ่านรอบตัวของจางลั่วเฉิน อยากจะดึงเขาไปอย่างแรง ด้วยวิธีนี้จางลั่วเฉินเริ่มสงสัยมากยิ่งขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะพบบางสิ่งในตำหนักหยินหยางอย่างนั้นเหรอ เขาถามอย่างจริงจัง ฟังข้าเลิกออกไปเดี๋ยวนี้ ข้าเคยทำร้ายเจ้าเมื่อไหร่กัน เสี่ยวเฮยตื่นตระหนก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากตำหนักหยินหยาง และผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งหลายสิบคนจากสายชั่วร้ายก็เดินออกไป และแต่ละคนถือศีรษะที่เปื้อนเลือดไว้ในมือ พวกเขาร้อยโซ่ด้วยตะขอโลหะ ผ่านปากของศีรษะและแขวนไว้ตรงประตูตำหนักหยินหยาง เมื่อเห็นคนที่ถูกห้อยหัว จางลั่วเฉินก็มีบางอย่างระเบิดขึ้น ราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่า ดวงตาของเขาเบิกกว้าง พี่รอง พี่สาม พี่ห้า ไปซู ศีรษะที่อยู่หน้าสุดเป็นศิษย์คนที่สองของเซียนกระบี่สุเวนจี จูหงเทา ศิษย์คนที่สามว่านเคอ ศิษย์คนที่ห้าหลิงซู และคนรับใช้ของจางลั่วเฉินเมื่อ800 ปีก่อน คุณยายไปซู ศีรษะของคนอื่นๆเป็นขุนนางเก่าของประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิง แต่ละคนเป็นเซียนที่ต่อสู้เคียงข้างจางลั่วเฉินที่สำนักงานใหญ่ของพรรคมารป้าเยี่ย พวกเขาคือกลุ่มผู้ฝึกฝนที่จงรักภักดีที่สุดของจางลั่วเฉิน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ